สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์พี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านครับเนื่องด้วยมูลนิธิร็อฟฮานของเรานั้นมีค่าใช้จ่ายอยู่อย่างมหาศาลและในเดือนรอมฎอนเราก็จะมีเรื่องของดาวเทียมที่เพิ่มมาในเดือนรอมฎอนทั้งเดือนเราตั้งใจจะให้มีดาวเทียมเริ่มตั้งแต่เวลา 4 ทุ่มถึง 7 โมงเช้าอินชาอัลลอฮ์ด้วยค่าใช้จ่ายที่มากมายมหาศาลนี้เราขอวิงวอนให้พี่น้องได้ช่วยบริจาคให้กับมูลนิธิของเราและมูลนิธิของเรานั้นได้ทำหนังสือขึ้นมา1เล่มซึ่งผมเป็นผู้ที่เขียนหนังสือเล่มนี้เองหนังสือเล่มนี้ใช้ชื่อว่าเตือนฉันเตือนเธอมีหะดีษทั้งหมดอยู่ในหนังสือเล่มนี้244หะดีษจำนวนหน้า544หน้านี่คือหนังสือที่เรามีความภาคภูมิใจที่จะหะดียะห์ให้กับพี่น้องทุกท่านด้วยเงื่อนไขเดียวนะครับพี่น้องก็คือพี่น้องได้ร่วมบริจาคมา 1,000 บาทและพี่น้องก็โอนไปที่บัญชีที่ขึ้นที่หน้าจอแล้วหลังจากนั้นพี่น้องก็โทรศัพท์ไปยังธุรการด้วยกับเบอร์นี้ครับที่ขึ้นอยู่หน้าจอแล้วพี่น้องก็บอกที่อยู่ทีมงานของเราจะเก็บที่อยู่ของพี่น้องหลังจากหนังสือเล่มนี้ออกเราก็จะส่งให้กับพี่น้องถึงบ้านอินชาอัลลอฮ์สตังค์ของพี่น้องทุกบาททุกสตังค์เราจะมาขับเคลื่อนมาใช้จ่ายในการเผยแผ่ศาสนาของอัลลอฮ์ต่อไปแล้วก็อีกหนึ่งประการก็คือว่าหนังสือเล่มนี้จะแจกให้กับทุกมัสยิดทุกองค์กรทุกสถาบันการศึกษาที่ขอเรามาทั้งนี้เพื่อให้ความรู้ในหนังสือเล่มนี้จะได้เผยแผ่ไปยังที่ต่างๆเพราะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าบัลลิกูอันนีวะลาอายะตันจงเผยแผ่เอาความรู้จากฉันแม้ว่าจะเป็นเพียงหะดีษเพียงบทเดียวก็ตามนี่คือคำสอนของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมผมเชื่อว่าคำสอน244คำสอนนี้คงไม่ตกตะกอนด้วยกับการบริจาคของพี่น้องนำหนังสือเล่มนี้ไปไว้ในสถานที่ต่างๆและนำหนังสือเล่มนี้ไปอ่านเพื่อที่ความรู้ของพี่น้องที่จะได้รับจากหนังสือเล่มนี้จะมีคุณูปการต่อไปและความรู้ที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้จะถูกผันแปรไปสู่การปฏิบัติและสุดท้ายเราก็จะเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ที่ดีเป็นอุมมะห์ที่ดีของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมต่อไปวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับมูลที่ร็อฟฮานได้ดำริปีนี้เป็นปีแรกนะครับที่เราจะไปประกอบพิธีอุมเราะห์พาพี่น้องไปอุมเราะห์ครั้งแรกเรารับเพียง 45 ท่านเท่านั้นในปลายปีอากาศเย็นๆสบายๆเราไปทำอุมเราะห์กันเราจะไปกันในวันที่ 23 ธันวาคม 2563 แล้วเราก็จะกลับในวันที่ 3 มกราคม 2564 ประมาณ 13 วันเครื่องบินที่จะพาพี่น้องไปเนี่ยครับเราจะไปเครื่องบินสายการบินอิตติฮาดก็เป็นเครื่องบินที่ลำดับต้นๆที่บรรดาฮุจญาตมักจะใช้บริการกับเครื่องบินลำนี้เป็นเครื่องบินที่ทั้งบริการทั้งน้ำหนักเรา ถือว่าเหมาะสม แล้วก็การที่ไปต่อเครื่องบินก็ใช้เวลาแค่ 2-3 ชั่วโมงเท่านั้นอัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องผู้ศรัทธาครับการไปกับเราเรื่องของวิชาการนั้นเราจะพาให้กับพี่น้องได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยอะไรที่เป็นบทบัญญัติอะไรที่เป็นคำสอนเรื่องที่เกี่ยวกับการทำอุมเราะห์เราจะมาอธิบายให้กับพี่น้องได้ฟังเราจะมีการอธิบายตั้งแต่อยู่ในเมืองไทยแล้วก็ไปถึงที่นู่นที่อยู่มะดีนะห์ซึ่งเราจะพักที่โรงแรมกอเรียนะครับซึ่งอยู่ใกล้ๆกับมัสยิดนบีเช่นเดียวกันนะครับห่างไม่เท่าไหร่เองนะครับเราจะมีการบรรยายทุกเช้าเลยหลังจากนั้นเราก็ไปอยู่ที่มักกะฮ์เราจะไปอยู่ที่โรงแรมลีตาชซึ่งอยู่ตรงหอนาฬิกาใกล้กับมัสยิดฮารอมเลยนะครับพี่น้องก็จะได้สัมผัสวันศุกร์ที่มะดีนะห์1ศุกร์ที่มักกะฮ์อีก1ศุกร์เราตั้งใจว่าอย่างน้อยก็ให้ติดวันศุกร์ทั้งที่มะดีนะห์แล้วก็ที่มักกะฮ์ก่อนที่เราจะเข้าไปทำอุมเราะห์นะครับหลังจากออกมาจากมะดีนะห์แล้วจะเข้าเขตมีกอตทางมูลนิธิร็อฟฮานขอขอบคุณพี่น้องโดยการเลี้ยงอาหารไทยนะครับที่มะดีนะห์อันนี้เป็นทริปพิเศษเลยนะครับที่เรามอบให้กับพี่น้องเป็นภัตตาคารของคนไทยฝีมือคนไทยและเป็นอาหารไทยอัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องก็จะได้สัมผัสสิ่งเหล่านี้รายได้ทั้งหมดหลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วเราจะมอบให้กับมูลนิธิร็อฟฮานค่าใช้จ่ายที่ผมกล่าวมาข้างต้นทั้งหมดนั้น 59,000 บาทครับไม่มีเก็บเพิ่มมากกว่านี้ละในระหว่างที่เราอยู่ที่มักกะฮ์เราก็จะพาพี่น้องไปเที่ยวชมไม่ว่าเป็นที่ภูเขาอูฮุดไม่ว่าจะเป็นมัสยิดอูบามัสยิดกิบลาไตถ้ำซูรนะครับถ้าพี่น้องประสงค์จะไปที่เมืองตออิฟเราก็จะพาไปนี่คือสิ่งที่จะเป็นบริการเพิ่มให้กับพี่น้องนะครับค่าใช้จ่ายอยู่แค่นี้แหละครับ 59,000 บาทพี่น้องท่านใดสนใจจะไปอุมเราะห์กับมูลนิธิร็อฟฮานครั้งแรกพี่น้องก็จะได้ชื่อว่าเป็นรุ่นแรกพร้อมกับเรานะครับเบอร์โทรศัพท์อยู่หน้าจอแล้วครับติดต่อเรามาอินชาอัลลอฮ์เราจะเอาใจใส่พี่น้องดุจพี่น้องเป็นครอบครัวเดียวกับเราครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลละห์ครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาที่รอพานนะมาดูความ คืบหน้าอะไรไปยังไง มังมินก็ยังอยู่กับรอพานอยู่ตลอดนะครับพี่น้องยังไม่ได้หายไปไหน เพียงหายแต่หน้าแต่ว่าตัวก็ยังอยู่เบื้องหลังอยู่ตลอด ตอนนี้มังมินก็ธุรกิจของมังมินก็จะวุ่นวายนิดนึงก็เลยเข้าไปดูธุรกิจของตัวเอง ก็ที่มาวันนี้ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องนะให้สนับสนุนรถพานกันต่อไปนะครับเพราะรถพานยังต้องการใช้เงินเยอะ หนึ่งซื้อที่สองจะต้องเอาเงินสร้างเป็นโรงเรียนที่จะสอน ฮาฟิซก็คือ อะไรล่ะกุรอานอย่างเดียวอะไรประมาณนั้นภาษาของพระเจ้านะครับอยากจะให้พี่น้องสนับสนุนกัน ทุกตัวอักษรมันเป็นผลบุญนะครับในการอ่านกุรอานพี่น้องสนับสนุนทางรพานพี่น้องก็ได้ผลบุญเท่าๆกับ รพานหรือว่าครูผู้สอน โดยเฉพาะรอมฎอนมันก็ยิ่งได้แยะด้วยอะไรประมาณนั้นแหละครับพี่น้องเราก็ขอเชิญชวนนะครับ ช่วยกันสนับสนุนรพานกันต่อไป ที่เห็นอยู่เนี่ยอาคารหลังหนึ่งสองหลังเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะพอเพียงทุกวันนี้สถานที่ที่มีอยู่เนี่ยมันไม่พออยู่ ตะกี้อาจารย์ก็สร้างขึ้นมาอีกหลังหนึ่งแล้วเอาไว้เอาอะไรนะหอดูดาว <laughs> เนี่ยขึ้นใหม่ยังไม่แล้วเสร็จดีประมาณนั้นนะครับเพราะพี่น้องให้การสนับสนุนมาเยี่ยมชมกันเยอะ Rofhanชื่อมันเป็นมูลนิธินะครับพี่น้องแต่ว่าพี่น้องเข้ามาสัมผัสแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เหมือนกับมูลนิธิทั่วๆไป มันจะเป็นสถานที่ ที่เข้ามาแล้วเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยสบายสบายหูสบายตาสบายใจและหลายอย่างรอบๆ Rofhan เนี่ยมันเป็นคล้ายๆสถานที่พักผ่อนมากกว่ามูลนิธิ อะไรประมาณนั้นนะครับผมพี่น้องต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองนะครับอาจจะมีความรู้สึกไม่เหมือนผมก็ได้แต่ผมรู้สึกแบบนั้นผมก็เลยเอามาบอกกับพี่น้อง ทำดีแล้วครับก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับพี่น้องอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ชื่นอุราสุขใจหนักหนาได้มาพบเจอ มีความสุขไม่รู้จะบอกยังไงนะ คิดถึงเสมอคือพี่น้องกัน
ร่วมสนับสนุนละครสุข โดย โรงเชือดไก่ศาลาแดงกว่า 22 ปีแล้ว ที่เราได้ให้บริการไก่สดฮาลาลแก่ผู้คนโดยไม่มีวันหยุดตลอด 24 ชั่วโมง ด้วยความตั้งใจ มิตรภาพ เจตนาที่ดี และคุณธรรมแห่งการค้าตามวิถีอิสลาม เพื่อให้คุณได้มั่นใจว่าสิ่งที่คุณได้รับคือสิ่งที่ดีที่สุดจากเรา บริหารงานโดยฮัจญีอับดุลซอมัดใจเผื่อแผ่ ติดต่อสอบถามหมายเลขโทรศัพท์ 063-196-7991
ชากิราไส้กรอกเนื้อแท้ๆจากออสเตรเลีย ไม่ว่าจะทอด จะย่าง จะอบก็จบที่ความอร่อย ทุกเมนู น่ากินนะน่ากินนะว้าว อร่อย ชากิราช้าทำไมล่ะ เนื้อเน้นๆ สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายหรือสั่งซื้อได้ที่ฮอตไลน์ 0637122190 4 หรือ Line @ชากิราฮาลาน ชากิราฮาลานฟู้ด
โอ้ยลูกค้าไม่ค่อยมีเลยคงเงียบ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 
คงเพราะปัญหาเศรษฐกิจ
อืม
โควิด-19 โรคระบาดนะแปะ
อืมจริงของเรือเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยเลยอยู่แล้วแล้วก็มีอะไรนะโรคระบาด
อืม
เขาขายถูกนะ
ทำไมอะแปะ
โรคระบาด
ฮันน่ะ
หยอกเด้งหยอกเด้ง
แปะนี่คนจีนอะไรเนี่ย
ฮะจริงเปี้ย
แม่ถึงว่า เมื่อกี้นี่สมกับชื่อจีนเตี้ยเลย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หยอกนิดหยอกหน่อยอ่ะ
ตกลงร้านเราขายอะไรเนี่ย
นี่ล้างเรานี่เลยนี่อย่างแรก ข้าวสุก
ข้าวสุก
ข้าวสาง
อันนี้ ข้าวสุก
ข้าวสุก
แต่เป็น
ข้าวสาง
ยี่ห้อ
ข้าวสุก
ฮะ
ฮะ
อันนี้คือ
ข้าวสาง
ข้าวสารอะไรอ่ะ
ข้าวสางยี่ห้อข้าวสุกไง
เป็นข้าวสารอะไร
ข้าวสางหอมมะลิ
อะไรนะ
หอม มะลิ
อ๋อ หอมมะลินี่หุงแล้วเป็นยังไง
หุงแล้วนิ่มหอมกลิ่นหอมแล้วนิ่มอร่อยกินอร่อย
แปะเคยกิน ไหม
เคยสิ กินปักจัง
กิน
กินข้าวกินข้าว
อ๋อกินข้าว
กินข้าวหอมมะลิ หลังในโกลังนี่มีอีก เยอะเลย
แปะนับถือศาสนาอะไร
ว่านับถือศาสนาอิสลัง
อะไรนะ
อิสลัง
ไม่ใช่แปะพูดใหม่พูดใหม่อิสลาม
อิสลัง
อิสลาม
อิสลัง
ไหนลองพูดลามที่ลาม
ลาม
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 อ้าวก็พูดได้นี่อันไหนอิสลาม
อิสลัง
น่าแปะ
ฮะแล้วถูกแล้วไหมล่ะ
อิสลาม
อิสลัง
ไม่เป็นไร แปะคนอิสลังก็อิสลัง
ดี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 
เรียกแขกเรียกแขกแปะเรียก
ดี
แขก
เรียกยังไงอะ
เอาเรียกเลย
เรียกยังไงเรียกให้อ้วนรู้ก่อนดิ
ข้าวสังยี่ห้อข้าวสุกจ้า
อ๋อ เอางั้นเลยนะ
เอางั้นเลยอ่ะ
คงจะมานะ
แปะต้องแปะเท่านั้นถ้า
ต้องแปะเหรอ
ฉันเรียกคนไม่ค่อยมาหรอกฮะ
ป้ายไม่ได้เหรอ ต้องแปะเหรอ
แปะเลย
แล้วป้ายไม่ได้
ป้ายจะเปื้อนเอา
เอาป้ายจะเปิ้งโอเคได้ อะไรนะ พูดว่าอะไรนะ
ข้าวสัง
ข้าวสัง
ยี่ห้อข้าวสุก
ข้าวสุก อะไรนะ ข้าวสังยี่ห้อข้าวสุกข้าวสังยี่ห้อข้าวสุกจ้า
ดีมากแปะทำดีมากทำอีกทำอีก
ทำไมทำ จะดีกว่านะ โอ้ว่ะ อาตงศักดิ์ หรือหลับปะเนี่ย
เปล่าครับแปะ
เปล่านะหรืออย่าให้พักนะ
ไม่พลาดแน่นอนไว้ใจว่าได้
ลีลีลี
นี่2 กิโลมาแล้ว2กิโล
ลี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 ของคงอยากคงจง
แปะสลามอะลัยกุมครับ
วันสลามว่าไงตี
ก่อนทำละครับแปะเป็นไงบ้างอ่ะ
อัลฮัมดุลิลละห์สบายดี
อืม
เอาไงอ่ะ
นี่แปะหน้าตาคุณนะเนี่ย
คงใครอ่ะ
หน้าตาเหมือนเพื่อนผมตอนที่แล้วเลย
อ๋อไอคงเสื้อลำๆมานะ
อ่า
อ๋อนั่นแหละ คงสมัยนี้คงมันก็หน้าตาคล้ายๆกันหมดอ่ะ
รั่วๆนะ อืมโอเค แล้วร้านแปะมีอะไรขายมั้งเนี่ย
ก็มีเยอะแยะมากมายไก่กองนะนี่มีข้าวสารข้าวสงข้าวสารข้าวน้ำมันนมปุ้งนมปิ๊กน้ำทรงหนังสือเสื้อผงเสื้อผ้ามะนงมะนาวฟักแฟงแตงโมชัยโยโหหิวมีสักกระเบือยังเรือลกรู้จะเอาอะไรอ่ะ
อืม โหขายเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ใครจะดีล้างลงหมดเลยเห็นไหม
อ่ะงั้นเดี๋ยวผมเอาข้าวสารแล้วกัน
ข้าวสารนะหรือฟังลีๆนะนี่คือข้าวนี่ข้าวสุก
จะเอาข้าวสารไม่ข้าวสุกข้าวสุกเดี๋ยวกลับบ้านไปเดี๋ยวบูด
มันก็ คือข้าวสารแหละยี่ห้อข้าวสุก
อ่ะข้าวสาร
ข้าวสาร
ไม่เอาข้าวสุก
มันยี่ห้อข้าวสุก
ยี่ห้อข้าวสุกข้าวสาร
ข้าวสาร
อ่ะโอเคงั้นเอาให้10 โล
10 โล
อ่า10 โล
โอ้โหดีมากเลยที่เดี๋ยวก่อน
หึ
หรือฟังลีๆตอนนี้ร้านโอมีโปรโมชั่นพิเศษ
เอาว่ามา ครับ
นี่ถ้าหรือร้านซื้อข้าวร้านโอนะ
อืม
โอก็จะเอาข้าวในร้านโอเนี่ยแหละ ให้กับคงยากจงแบ่งไป
อื
ถ้าลืออย่างเช่นลือซื้อ10
ม
โลนะ
อืม
โอจะแบ่งไป3 โลให้คงยากคงจง
โอ้ทำดุละเลย
ดีไหมดีไหม
อ่าดีเหมือนกัน
ดีไหมดีเดี๋ยวนี่ข้าวนี่เดี๋ยวส่งถึงบังเลยเปล่า
เอาให้ถึงหน้าบ้านเลยแล้วมีคนรอรับ
ถึงหน้าบังเลยนะ โอ้ยดีดีลีลี
อืม
บังหลังสีฟ้า
หลังสีเขียวแปะ
สีเขียวเหรออ๋อที่ติดคลองใช่ไหม
โอ้นี่ส่งบ่อยลืมนะเนี่ย ไม่ใช่ติดตลาดนัด
ตารางนักเหรอ
เออ
อ๋อแล้วที่อยู่ข้างๆธนาคาร
ไม่ใช่สวนมะม่วง
สวนมะม่วง
เออ
อ๋อ โอ้ผิดหลังแล้วเดี๋ยวเลือกส่งมาใหม่นะ
อ่าได้เดี๋ยวผมส่งให้ทางไลน์นะ
ทางไลน์
อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวผมไปก่อน
แล้วรอรับเลยนี่สบายใจได้นี่ พนักงานร้านอัว
อืม
คุณภาพส่งถึงมือลูกค้าทุกคน
อืม
คุณภาพ
เห็นหน้าแล้ว
ชื่ออาต้งศักดิ์อาต้งศักดิ์
อ่าโอเค
จำไว้ดี เดี๋ยวไปส่งเข้าบังหรือ อาต้งศักดิ์
เดี๋ยวให้คนรอรับผมไปแล้วอาเมโก้
วะสลาม
อ่ะเดี๋ยวก่อน
ว่าไง
นี่เฮียศักดิ์ปะเนี่ย
เฮียศักดิ์ไหนอ่ะ
เฮียศักดิ์บริการอ่ะ
โอ้โหใช่เลยแม่
เออแต่ก่อนเนี่ยดังมากเลยนะ
ดัง
เออแล้วทำไมตอนนี้มาอยู่กับแปะ
ฮะตอนนี้ขายกิจการไปแล้ว
โอ้ขายกิจการโอ้ดีมาก
ขายกิจการไปแล้ว
ผมไปก่อนแล้วกันทำไมก้ม
ดีมาก แล้ว สลาม
ขอขายดีๆนะ
อินชาอัลลอฮ์